อ่า
ผ่านครับ
พี่น้องมาอีกคลิป
เออ
สวัสดีค่ะ
ก้อยมีนะก้อยกับสม
พวกเราช่องสปอง JO ทู ตอนนี้กำลังว้าวุ่นกับการกินกันแล้วเอา เอาเอา เบิ่งเอาเด้อความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้ว
เอาพี่น้องนี่แหละครับ
ความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้ว
เออตามสบายครับทีมงานนะครับได้เจ้าพนักการรับประทานอาหารนะครับกองทัพ
อืม
เอากับผ้ากันนั่งอย่าง
ร่วมเดินมีท้องแล้วก็จะเดินทาง
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้รับประทานอาหารว่างไปก่อนนะครับ
ไปนะ
ยางออก
จากเป้าบอก ฟักเกษตรต้นยุค่ายออกเลยพี่น้องโอ
อืม้
ยเออ
ล่างบ่น่ะ
ฮะ
ล่าง
ล่างเองเขาเขา
นะ
ฮะ
นะ
เอาพี่น้องกันเลยกับขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณ
ชีวิต
อันนี้อันนี้เด็กล่างนะครับเดี๋ยวเด็กล่างกับใส่เสื้อข้อกัน
ทุกๆอย่างครับ ขอบคุณ พี่น้อง ที่พี่น้องมาส่งกำลังใจทุกชีพนะครับโลกข้าวเดียวพี่น้องครับไอ้เบื้องนี้ครับ
ได้อะไรบอกนะคะอยากได้อะไรสั่งกับข้าวหรือ
นี่คือเรื่องนี้นะครับ
อ๋อเออเออ
ยังคะ
ครับ
ร้านชื่อยังก่อน
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ร้านยัง
ร้านโอ้ยเด็ก
ร้านร้านนี้เดี๋ยวบจ้า
เด็กเสียโบแกเขาชื่อร้าน
เสียง
ชื่อร้าน
ไก่ย่างวิเชียรบุรีป้าหวินค่ะ
อ๋อป้าบินอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น
อ๋อซื้อไปอ่านมาลืมลืมว่าไปจ้ะเด็กไหม
อันนี้ บอก
เด็กไหมค่ะ
ก็เปลี่ยนตะบุญไหว้แต่ บอกคือเปลี่ยนตะบุญไหว้แต่เด็กเสือไหม
สี่คน
เออ โอ้ยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจของผมอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดครับแล้วก็
มาเด้อพี่น้องเด้อร้านไก่ย่าง ไก่ย่างวิเชียร
ขอบคุณ ทุกแรงเชียร์แรงใจครับคอมเมนต์
บุรีป้า
ต่อไปว่า
เข้ามา
เอา
ดีไทยอีก
มอขอนแก่นนี่แหละครับ
นะ
ต่อไปว่าดีไทยมันอีกเทียนึง
เออก็นั่นแหละครับนี่แหละก็
ครับ จะต้องไปก่อน
นี่นี่ก็คือให้เบิ่งบรรยากาศครับว่ามากับทีมนี้อบอุ่นบ่บอโจ
ไก่ย่าง นี่ ไก่ย่าง แซ่บ
เนี่ยนะครับคือ
บ่อุ่นละฮ้อน
เอาจริงอะเล่ากับพอกันดูแล้วแต่ว่าบ่เคยมาแบบนี้เนาะครั้งแรกเนาะกับมังสโลปิงปิงสับเปลือปองปองมาลองปองแปงป
แม่นแม่นครับ ครั้งแรก
แล้วลองก็แรง
ลองปองปองลงลงกังเออแล้วแต่สิว่าไป
แล้วเต้นว่าไป
เออนั่นบ่นั่นแล้วครับพี่น้องเอ้ยนั่นแล้วว่าผมอุ่นเนาะความสนุกเฮฮาความเป็นบ้าเป็นบอเออสีบ้าพี่บอบงสดใสเออ
มวนอย่างเดียว
เอาเอา
เห็นเอียงข้างทางก็จอดบัด
บ่อยบ่อยคนฝากซิงเกิลมาก่อนนะ
อยาก อยากจอดเออฝากไปเล่นมาขึ้นลงไปกับคนเบิ่งคนเบิ่งหลายเด้แม่นคนเบิ่งหลายเด้
เอาฝากแล้วบ่ อยากจอดก็จอดเอาซื้อ
เออ จอดจอดแล้วจอดแล้วพ่อได้ถอยพร้อมเด้เออถอยพร้อมเด้
พวกถึงขั้นต้องออกปากครับ
มาแล้ว
มา ช่วยคนนี้
อยากจอดก็จอดเอาซื้อเนาะ ก็คือ
จอดแล้วว่าข้าวเดียวเนี่ยจอด
เออจอดแล้วเสียเวลาอีกเออ
ข้าวเดียวก็ไม่จริงเนี่ย ทันแล้ว
เกาะน้ำหมองนั่นเกาะน้ำหมองนี่อยู่
อย่าง
เออลงเอาแง่เขาตาเลยเนี่ย
รถน้ำว่าข้าวเดียวเจ้าเจ้า
นั่นแล้ว
ไปย่างท่านมูสงสัยจะไปเบิ่งกับเขาดอกเอา
เออ โอ้
เอาทุกคนครับ
ยครับพี่น้องทางเที่ยก็อยู่
ฮะ
อาหารว่างไหมจ๊ะ
น้ำต้นไม้ต้นไรเออ
เออช่วงนี้เบิ่งอาหารมาไปก่อนครับ
เอออาหารว่าง
นั่นแหละ นี่คืออันนี้คือพวกเข้ามากินกันนี่ ทุกๆอย่างกับออกกันคนละยี่สิบบาทสามสิบบาทพี่น้องคือความสามัคคี
เอาคือบ่มานั่งฟังเดียวกันเนี่ยพวกผู้ชายได้นั่ง
ออกกันคนละยี่สิบบาทเหลือล่างถ้ว่ย
แม ความสามัคคีปองดองกันนะครับในในหัวใจเดียวกันหัวใจองค์อิง
ได้ป่ะ
คนละยี่สิบบาทได้แต่ค่าน้ำแข็ง
รัตนพรเพชรบ้านแพงที่เราได้มาพบนี่คือมิตรภาพนะครับหลายๆอาชีพเลยพี่น้องผมบอกเลยว่าหลายๆอาชีพอย่างเป็นอาชีพครูอันนี้ก็ครูครู
เออ
เอาไปมาแต่ง
ครูนี่ครับครูกันครับเอออันนี้ก็ครู
อันนี้ก็พูดได้ดิ
อันนี้คู่คู่บาครับนี่เออคู่บาเออนะครับอันนี้ก็ครูนี่ก็บัญชีแล้วก็นี่ก็ระดับบริหารเอออันนี้ก็โจกนะครับแล้วก็นี่ก็คู่ครับเออทุกผู้ทุกคนทุกอาชีพทุกอย่างทุกตำแหน่ง แบ่งมาร่วมตัวกันเพราะเด็กหน่อยผู้หนึ่งนะครับเห็นคนเป็นล้านคนเนี่ยได้มายิ้มน้ำไหมทำคนเป็นล้านคนอ่ะทั่วโลกอ่ะเป็นล้านคนได้มาได้ยิ้มน้ำนางได้มาหัวเราะน้ำนางเป็นบอกเออเอามันเป็นเอาอีกทีผมว่านี่คือมันมันเป็นสิ่งที่เราหาดูยากมากนะครับเนาะเอาพี่น้องได้กับคอมเมนต์เข้ามาครับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไว้สวัสดีครับ
เอาลงไงเนี่ย
คนอื่นกำลังคิด
ลงไงโอ้ย
เอาโอ้เลย
ครับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมเดี๋ยวอัปเดตหนังงานหนึ่งเบิ่งเด้อจ้า
อีกอีกอีกเหลือสองนาที
เหลือสองเครื่องแจ๋ว
ซ้อมเครื่องฝั่งอัพก็ทัดเจ้าเลยเนาะ ลงเลยดิ
มาแล้วมาแล้วครับ
เข้ามาแล้ว
ระหว่างรอ
เริ่มมาแล้วครับ
ข้าวเช้านะคะ
รู้ตรงไหนเห็นใจนั่น
หิวไหมคะหิวไหมคะทุกคนหิวไหมคะ
เราเสิร์ฟข้าว
หิวไหมคะ
อบอุ่นพี่น้องอบอุ่น ฝากเบิ่งแย่งกันพี่น้องเอ้ย
เหนียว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 
เนี่ยกลุ่มเดียวกันเบิด มีแต่ความมวลความอบอุ่นเนี่ยแค่เนี่ย คนเมื่อกี้คนแต่ความสุข
หน้าโค้งให้หน้าโค้งให้
เบิดบ่มีคำสิบรรยาย
หน้าหน้า
โค้งอีกแล้วมาอยู่ไกลๆหมูนะ เราลงแล้วเราโหลดแล้วเอาเจ้าหนักโค้งกูทั้ง
ว่าครับ
ฮะ
หน้าไหม
เอาเอาหนึ่งสอง
จ้ากล้องขอหน่อยจ้า
ตัวเอง
เอาบ่หนาผมบอกของ
กระติบเขาไอ้กระติบ
จะวุ่นวายเนี่ย
หนาฮักเนี่ย
ไหน ไหน
หนึ่ง
ไหน
คลิปยาวผ่านไปคลิปสั้นสักช็อต
เพิ่ม พลังงานก่อน
ครับขอบคุณทุกคนใจ
เดี๋ยวก็จะเข้าไปหางานอีหลาแต่งตัวอยู่
มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นวันสำคัญ ไม่ใช่ทางพระพุทธศาสนาครับทางใจครับวันเกิดพี่สาวครับ
ไปกวนลูกค่ะ
ครับ
ไปกวนหนังนั่งบริหารนั่งแต่งหน้าอยู่ ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเห็นนางใช้เราอยู่นางเดี๋ยวนางว่างเลย
เงียบมากไหมล่ะ อบอุ่นขนาดนี้เนาะ
เอา
เอาเนาะนี่ดำเต็มหนาเลยแล้วผม
เห็นก็คนนั้นรีบจะให้
เออนั่งรถมาเออ อ้าวเชิญพระเจ้าค่ะไป
อะไรวะ
ผมแล้ว
อีกสองปีนะ มันมีของไผ่ นี่อย่างนี้นี่
ตอนนี้ครับ
งงงงยังอยู่เดียว
ตอนจบตอนจบแม่ไอ้โต๊ะมอเตอร์ไซค์ก่อน แม่ไปแล้วแม่ตกแล้วแม่เมย
เมื่อย
แม่บอกว่าเมย
อืมเมื่อย
ก็ในแต่ละคลิปได้พี่น้องเนาะ
อืมแมน
สร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องเบิ้ง
อืม
ฝากไปเบิ้งในเรื่องพี่น้อง
อืม
อืมมีแต่ความมวล
อืม
ความฮาม วลซืนแซว
เก้าหลายคนเลย ไม่เสียเก้ามือขวหลายคน แม่ก็หมูอยู่บนเรือ แม่ก็หมูอยู่บ้าน
มาแล้วข้าวเหนียวมาแล้ว
ใช่นี่แหละ แม่ก็หมู
เดี๋ยว
ไม่เลย แกงแกงบัน
ตับกันด้วยเหรอ
แล้วใครไม่ใคร
เกิน
แปดสิบสองสามเกินมาสามครับ
ยังเขาเอา
ยี่สิบ อัปเดต
เอาถ้าไม่พอไปว่ากันเนาะ
ครับผม
แทบช็อก
มันจะไม่อยู่วาง
คุณเติมมาก่อนค่ะสามอย่างละสองนะคะ
สองจุด
มันคือลูกสั้นนี่เดี๋ยวลูกมือขอ
โอ้มาพี่น้องเด้อ มาแล้วมา
แจกจ่าย
แล้ว
โอ้ตำมึงเป็นแต่แซ่บมาก เอาวางเลย
ย่าง
อันนี้ ก้านใหญ่นะคะ ไก่ย่างอ่ะ
นี่น้ำใครจะ น้ำหนูเหรอ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน เติมพลังแรงใจ เติมพลังก่อน เดี๋ยวแรงใจไปหาข้างหน้า
เจ้าเจ้าเจ้าอะไร
คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กินปลาร้าเนี่ย